มาดูอีกคนนึงนะครับ คุณอั๋นภูวดลผู้สมัครสสสงขลาเขต 6 สงขลานะครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้มีการปล่อยขบวนรณรงค์เลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ระบุจะขอเป็นนักการเมืองน้ำดีไม่ซื้อเสียงครับ ท่านผู้ชมครับนายภูวดลวงศ์โสภณากุลหรือคุณอั๋นนะครับผู้สมัครสสสงขลาเขตเลือกตั้งที่ 6 จังหวัดสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ได้มีการปล่อยขบวนรถคาราวานรณรงค์การใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียง โดยได้ทำการปล่อยขบวนคาราวานรถหาเสียงบริเวณด้านหน้านะครับที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติ ทางนี้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่จะมาถึงนั่นเองนะครับ ด้านตัวนายภูวดลก็ได้เปิดเผยนะครับว่าภาคใต้นั้นเราอยู่การเมืองแบบเก่ามานานแล้วทำให้เกิดความล้าหลังเมื่อเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยประกอบกับอยู่ในพรรคที่มีแนวทางนโยบายที่ชัดเจน สามารถแก้ไขปัญหาชาวบ้านได้ก็เลยขออนุญาตฝากให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ด้วยนะครับก็มีประชาชนต้อนรับโอ้โหเยอะแยะมากมายทีเดียวด้วยเช่นกันนะครับนี่เขามีคาราวานด้วย พร้อมกันนี้ก็ยังได้ให้สัมภาษณ์นะครับประเด็นเรื่องการซื้อเสียงในพื้นที่เขต 6 จังหวัดสงขลาก็ ยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ตนเองต้องการทำการเมืองที่สะอาดตามแนวทางของคนยุคใหม่ที่ต้องการสร้างการเมืองที่สร้างสรรค์ที่ผ่านมาลงพื้นที่มาโดยตลอด ตั้งแต่นะครับสมัยเป็นทีมงานท่านถาวรเสนเนียมตอนนี้ตัดสินใจลงเล่นการเมืองจึงอยากสร้างการเมืองที่สะอาด ส่วนที่มีข่าวว่ามีผู้สมัครบางคนเล่นสกปรกเอาชื่อตนเองไปแอบอ้างว่าตนเองซื้อเสียงนั้น ยืนยันนะครับว่า ตนเองไม่ได้ซื้อเสียงอย่างแน่นอนไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อเสียงแล้วก็ไม่เคยทำด้วยเพราะมั่นใจว่าประชาชนเลือกที่ผลงานนะครับ ทางด้านนายถาวรเสนเนียมนะครับซึ่งก็เป็นลุงของอั๋นภูวดลนะครับนะฮะผู้สมัครสสสงขลาเขต 6 สงขลาเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาให้กำลังใจหลานชายก็ได้กล่าวอวยพรให้หลานชายนั้นโชคดีในการเลือกตั้งพร้อมทั้งขอแรงใจ ขอคะแนนเสียงให้ อั๋นภูวดลด้วยนะครับเด็กรุ่นใหม่คนนี้ ที่เขาจะได้เป็นผู้แทนที่ดีเพราะในอดีตยังเคยเป็นผู้ช่วยนายถาวรเสนเนียมมาก่อนด้วยก็มีประสบการณ์นะฮะขอให้ชาวสงขลาเลือกนายภูวดลเข้าไปทำงานในสภารวมถึงทำงานในรัฐบาลด้วยเพื่อที่จะได้ร่วมแก้ปัญหาให้กับชาวสงขลาทุกคนนี่มาให้กำลังใจกันเลยนะครับยกมือให้ด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้ไปรับฟังเสียงของคุณอั๋นนะครับภูวดลวงศ์โสภานกุลนะครับผู้สมัครสสสงขลาเขต 6 จังหวัดสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเป็นหลานของคุณถาวรเสนเนียมครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายและเหลืออีกไม่กี่วันนะครับในการเชิญชวนพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม วันนี้ก็จะเป็นการปล่อยขบวนรณรงค์ของผู้สมัครหมายเลข 6 ในเขตเลือกตั้งที่ 6 นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติผมอั๋นภูวดลนะครับผู้สมัครหมายเลข 6 วันนี้ก็ถือโอกาสชวนพี่ๆมาเพื่อสื่อข่าวเรื่องการรณรงค์โค้งสุดท้ายนะครับวันนี้เรามีรถทั้งหมด10 คันรถแห่นะครับแล้วก็มีรถโมบายซึ่งเป็นรถของทีมงานอีก1คันก็จะรณรงค์โค้งสุดท้ายพร้อมกับป้ายนะครับที่จะเขียนไว้ได้ชัดเจนเลยคือรับแล้วไม่เป็นไรขอให้การรวมไทยสร้างชาตินะครับ คือความฟิตเนี่ยฟิตแน่นอนอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าหนึ่งเรามีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับผมมีความชื่นชอบมีความตั้งใจที่จะเป็นนักการเมืองที่จะทำงานการเมืองเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติมาตั้งแต่เด็กนะครับก็เลยยิ่งเดินยิ่งสนุกนะครับแต่ว่าเพียงแต่ได้รับเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนว่าวันนี้เนี่ยใช้การเมืองแบบธนาธิปไตยเราเลยต้องออกแคมเปญนะครับก็เลยต้องรณรงค์ว่าอย่ากังวลใครให้อะไรรับไว้ครับแต่ขอให้เลือกรวมไทยสร้างชาติด้วยความที่รวมไทยสร้างชาติเท่านั้นที่จะเป็นแนวหลักและก็การเลือกรวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบจะเป็นการส่งเสริมเชียร์ให้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครับอธิบายง่ายๆชัดเจนนะครับรับแล้วไม่เป็นไรรับแล้วในที่นี้ในพื้นที่เขารู้ครับพี่น้องประชาชนวันนี้โดยเฉพาะการเมืองในจังหวัดสงขลาเขารู้แล้วว่ารับแล้วนี่คือรับอะไร วันนี้ย้อนหลังไป 2-3 วันที่ผ่านมาเริ่มมีการจ่ายกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรับแล้วนี่คือจะรับตังค์หรือรับเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่จะยอดเท่าไหร่ 1,000 2,000 5,000 สุดแล้วแต่แต่ขอให้มั่นใจว่าถ้าเป็นแกนหลักในการนำพาบ้านเมืองประเทศชาติได้คือรวมไทยสร้างชาติเท่านั้นวันนี้เรามีแต่ความตั้งใจที่จะแลกกับความไว้วางใจมีแต่นโยบายที่จะนำมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมีแต่ความหวังนะครับที่จะแก้ปัญหาและก็พัฒนาพื้นที่ให้กับเขต 6 สงขลาครับจริงๆแล้วเนี่ยครับวันนี้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือการเฝ้าระวังการจับตามองของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนให้ความสนใจ วันนี้เรามีเบาะแสต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าการจดรายชื่อไม่ว่าการเริ่มที่จะทยอยจ่ายตังค์นะครับหรือการที่จะจูงใจหรือการข่มขู่คุกคามทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ครับจะยุติได้ถ้าพี่น้องข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐเอาจริงไม่ว่าตำรวจหรือว่าปกครองหรือว่า กกต.นะครับแต่วันนี้สิ่งที่น่ากังวลคือกลัวว่าทั้งท้องถิ่นท้องที่แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยครับต้องวางตัวเป็นกลางแล้วก็ดำเนินการเพื่อเป็นหูเป็นตาให้กับภาครัฐนะครับไม่ใช่ไปส่งเสริมในกระบวนการนี้ครับ
เอาละครับแหมน่ารักทีเดียวนะครับคนถือไมค์สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับโอ้โหเรียกว่าบรรยากาศนะครับ การเลือกตั้งบรรยากาศการเมืองนะครับแล้วก็บรรยากาศการพัฒนาประเทศบรรยากาศประชาธิปไตยที่ Hatyai สงขลาบ้านเรานี่โอ้เบ่งบานจริงๆเลยทีเดียวนะครับก็น่าชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากๆแต่ว่าที่สำคัญต้องรอฟังนะครับในส่วนของการที่ว่า จะไปร่วมกันกี่เปอร์เซ็นต์ก็ขอเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกเสียงหนึ่งในการที่จะรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งกันเยอะๆใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่แสดงพลังประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะครับการดำเนินไปนะครับของประเทศต้องอยู่ในกำมือของพวกเราทุกคนที่จะร่วมรักสามัคคีให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาไปได้แล้วก็เป็นอนาคตของลูกหลานด้วยแล้วก็ของเราเองด้วยนั่นเองนะครับ